สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ผมชื่อคลินตันนะครับ ผมอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และตั้งแต่ที่เรามาเมืองไทย เรามีพระใจเพื่อการฟื้นฟูจะเทลงมาอยู่ในประเทศไทย ปีแรกที่เราอยู่ที่ประเทศไทย เราได้นิมิตจากพระองค์ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย จะเป็นความยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้ และจะเป็นเหมือนว่าพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ทั่วประเทศ และผมรู้ว่านี่ต้องเป็นการฟื้นฟู แต่การฟื้นฟูจะมาถึงประเทศไทย จะมาถึงชีวิตของคุณ จะมาถึงครอบครัวของคุณ คริสตจักรของคุณ เมืองของคุณ ประเทศของเราและทั่วโลกได้ยังไง การฟื้นฟูจะเกิดบนโลกนี้ด้วยการทุ่มเทเพื่อการฟื้นฟู เมื่อเราอธิษฐาน อดอาหาร วิงวอนพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ ไฟวิญญาณในชีวิตของเราในประเทศของเรา และเราอยากจะหนุนน้ำใจทุกคนที่จะเริ่มต้นอธิษฐานและอดอาหาร เมื่อผมเริ่มต้นติดตามพระเยซูคริสต์เป็นสาวกของพระองค์ในช่วงเวลาที่การฟื้นฟูมาที่อเมริการัฐฟลอริดา และเราได้เห็นหลายคนเริ่มต้นติดตามพระเยซู เราได้เห็นหลายคนกลับใจเสียใหม่และถวายชีวิตหมดเลยกับพระเจ้า พี่น้องถ้าพระเจ้าเทลงมาในเมืองของคุณ ในคริสตจักรของคุณ ชีวิตของเพื่อนๆของคุณจะถูกการเปลี่ยนแปลง ครอบครัวของคุณจะถูกการเปลี่ยนแปลง เมืองของคุณจะถูกการเปลี่ยนแปลง เพื่อหลายคนจะกลับใจเสียใหม่ เพื่อหลายคนจะมารู้จักพระองค์ เพื่อหลายคนจะเริ่มต้นเอาจริงเอาจังที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ไป พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงมนุษย์ พระเจ้าจะได้รับพระสิริเมื่อเราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่จะทรงการฟื้นฟูมา เราจะเริ่มต้นอธิษฐานมากกว่านี้ เริ่มต้นวิงวอนพระเจ้า เริ่มต้นขอจากพระองค์ เพื่อพระเจ้าจะเทลงมาในชีวิตของเรา เมื่อชีวิตของเราถูกการฟื้นฟูหรือได้รับการฟื้นฟู เราสามารถได้เห็นการฟื้นฟูในชีวิตของคนอื่นได้นะครับ แล้วสุดท้ายที่เราอยากจะหนุนใจหรืออยากจะทักทายก็คือว่าอาทิตย์นี้ใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามวันที่จะอธิษฐานและอดอาหารสำหรับชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณ คริสตจักรของคุณ เมืองของคุณ เพื่อพระเจ้าจะเทการฟื้นฟูลงมา เราอยากจะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันกับเราภายในหกสัปดาห์นี้ และเราเชื่อกับคุณว่าพระเจ้าจะทรงการฟื้นฟูลงมาอยู่ในชีวิตของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรครับ